Như anh nói anh yêu em rồi.
ดีค่ะท่านผู้ชม และเสนอแนวทางจากแอดลือลั่นสนั่นเมือง เพิ่งทำผลงานเข้าล่าง 06 ไปหมาดๆนะคะ งวดนี้ล่าง 3 ตัวให้ 83 39 85 บนล่าง 6 ตัว 70 71 72 80 81 82 ข้อมูลที่ 2 ค่ะ อาจารย์เต๋าบน 3 ตัว 148 748 648 เน้น 47 48 ต่อไปอีกใบหนึ่งนะคะ อาจารย์เต๋ารัฐบาล 3 38 39 กันล็อก 80 ข้อมูลสุดท้ายจากแอดคมค่ะ ล่างเน้นๆ ตัดจาก 16 ชุดเหลือ 38 39 58 59 สรุปท้ายคลิปมาดูกันนะคะว่าเลข 2 ตัวมีตัวไหนชนกันบ้างค่ะ มีชนกันดังนี้นะคะ 83 แอดลือลั่น อาจารย์เต๋า แอดคม 39 แอดลือลั่น อาจารย์คม 85 แอดลือลั่น 58 อาจารย์คม 80 แอดลือลั่น อาจารย์เต๋า ชอบก็จัดไปค่ะ สุดท้ายขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ที่กดไลค์และกดติดตามให้ หากมีข้อเสนอแนะ หรือคอมเมนต์ว่าอยากได้เลขของใคร ก็ลองทักใต้ลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ ก็ยินดีจัดให้ค่ะ พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ดีค่ะท่านผู้ชม และเสนอแนวทางจากแอดลือลั่นสนั่นเมือง เพิ่งทำผลงานเข้าล่าง 06 ไปหมาดๆนะคะ งวดนี้ล่าง 3 ตัวให้ 83 39 85 บนล่าง 6 ตัว 70 71 72 80 81 82 ข้อมูลที่ 2 ค่ะ อาจารย์เต๋าบน 3 ตัว 148 748 648 เน้น 47 48 ต่อไปอีกใบหนึ่งนะคะ อาจารย์เต๋ารัฐบาล 3 38 39
ต่อไปอีกใบหนึ่งนะคะ
กันล็อก
อาจารย์เต๋า
80 รัฐบาล
ข้อมูลสุดท้ายจากแอดคมค่ะ
3 38 39
ล่างเน้นๆ
กันล็อก
ตัดจาก 16 ชุดเหลือ
80
38 39
ข้อมูลสุดท้ายจากแอดคมค่ะ
58 59
ล่างเน้นๆ สรุปท้ายคลิป
ตัดจาก 16 ชุดเหลือ
มาดูกันนะคะว่า
38 39 58 59
เลข2ตัว มีตัวไหนชนกันบ้างค่ะ มีชนกัน
สรุปท้ายคลิป
ดังนี้นะคะ
มาดูกันนะคะว่า
83
เลข2ตัว
แอดลือลั่นตัวไหนชนกันบ้างค่ะ
มี
อาจารย์เต๋ามีชนกัน
แอดคม
ดังนี้นะคะ 83
39แอดลือลั่น
แอดลือลั่น อาจารย์คม อาจารย์เต๋า 5 แอดลือลั่น
8 แอดคม
58 3 อาจารย์แอดลือลั่น
9 คม
80 อาจารย์คม
แอดลือลั่น
อาจารย์ 5 แอดลือลั่น
8เต๋า ชอบก็จัดไปค่ะ
58
สุดท้าย
อาจารย์คม
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม
80 แอดลือลั่น
ที่กดไลค์และกดติดตามให้
อาจารย์เต๋า ชอบก็จัดไปค่ะ
หากมีข้อเสนอแนะหรือ
สุดท้าย
คอมเมนต์ว่าอยากได้เลขของใครก็ลอง
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ที่กดไลค์และกดติดตามให้
ทัก ใต้
หากมีข้อเสนอแนะ
ลิงก์ข้างล่าง
หรือคอมเมนต์ว่าอยากได้เลขของใคร ก็ลองทักใต้ลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ ก็ยินดีจัดให้ค่ะ พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ